ไว้เจอกันนะคะ
เอาป้า เรามาทานข้าวด้วยกันก่อนนะ ผมเพิ่งทำเสร็จเลยอะ
ฉันกินมาแล้วอิ่มอยู่ คุณกินคนเดียว
เดี๋ยว ทานหน่อยนะผมทำเองกับมือเลยนะ
แมนก็ฉันบอกว่าฉันอิ่มอยู่ไงเซาซีอยู่นั่นแหละ คนยิ่งกลับจากทำงานเหนื่อยๆอยู่ แล้วทำไมห้องครัวเลอะเทอะขนาดนี้เนี่ย คุณกลับมาบ้านคุณก็ช่วยฉันทำความสะอาดบ้านหน่อยไม่ได้เหรอ
อะไรของเขาวะ ป้า นี่คุณจะไปไหนอีกเนี่ย คุณเพิ่งกลับมาเองนะ
ฉันไม่ได้ว่างอยู่บ้านไปวันๆเหมือนคุณหรอกนะฉันจะไปทำงาน
แล้ว คุณจำเป็นต้องแต่งตัวสวยขนาดนี้เลยเนี่ย
อุ้ยให้ฉันรำคาญคุณแล้วนะคุณจะอะไรนักหนาเนี่ย ฉันแต่งตัวอะไรมันก็เรื่องของฉัน
ช่วงนี้กูทำอะไรก็ผิดไปหมดอะ พี่เจน ช่วงนี้ปามันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะพี่ ปามันทำตัวแปลกๆอะ แล้วเวลาผมทำอะไรนะก็ผิดไปหมดเลยอะ แล้วอีกอย่าง ชอบแต่งตัวสวยๆออกจากบ้านตอนดึกๆอะพี่ แล้วพอกลับมานะ ก็หิ้วแบรนด์เนมเต็มไม้เต็มมือไปหมดอะ ผมไม่ไว้ใจเลยว่ะพี่ พี่ว่า ปาล์มจะมีคนอื่นไหม
เอาตรงๆนะแมน พี่ว่าเรื่องนี้แมนน่าจะรู้ดีที่สุดนะ แมนกับลูกปลาก็คบกันมานานแล้ว แมนน่าจะรู้ ว่าลูกปลาเขาเป็นคนยังไง ส่วนพี่ก็แค่คนนอก พี่ไม่ได้รู้จักลูกปลาเป็นการส่วนตัวหรอก ส่วนใหญ่ที่พี่รู้ ก็รู้มาจากแมนทั้งหมดนั่นแหละ อีกอย่าง ที่ลูกปลามันทำตัวแปลกๆมันก็ชัดเจนแล้วไม่ใช่หรอ ทั้งซื้อของแบรนด์เนม แต่งตัวสวยๆออกจากบ้าน แถมยังกลับบ้านดึกอีก พี่ว่าแมนน่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจนะ
ค่ะ ฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะคะ
ปาคุณคุยกับใครอะ
เมื่อก่อนลูกปลามันเป็นแบบนี้หรือเปล่าล่ะ เท่าที่พี่รู้จักลูกปลามา ลูกปลาเป็นคนติดดินติดบ้านจะตายไม่ใช่หรอ พี่ว่า น้องชายของพี่รู้คำตอบอยู่แก่ใจนั่นแหละ แต่น้องชายของพี่ไม่กล้ายอมรับความจริงต่างหากล่ะ แมนลองกลับไปคิดดูดีๆนะ
มันป่านี่หว่า ป่า นี่มันอะไรกันเนี่ย ไอหมอเนี่ยเหรอ ที่ทำให้คุณเปลี่ยนไปได้ขนาดเนี้ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแมน
ผมว่าผมหลับหูหลับตากับเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วนะ ผมคิดว่าคุณจะกลับตัวกลับใจได้ แต่การที่ผมไม่พูดไม่ว่าอะไรคุณเลยเนี่ย คุณกลับมองว่าผมโง่ แล้วคุณจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ คุณจำไว้นะไม่ว่าผมจะยอมจะรักคุณมากแค่ไหนเนี่ย แต่ความอดทนผมมันก็มีขีดจำกัด
แมนฉันอธิบายได้นะคะ
พอเถอะปา ผมให้คุณอธิบายมาหลายครั้งแล้ว แต่คุณกลับเสแสร้ง ทำเป็นว่าผมน่าเบื่อน่ารำคาญ เพื่อที่จะปกปิดความชั่วของคุณไง คุณออกไปจากชีวิตผมซะ แล้วผมหวังว่า ชาติเนี่ยผมจะไม่เจอผู้หญิงอย่างคุณอีก
แมน แมน